ทันใดนั้นเองก็มีลมพายุโหยหวนพุ่งออกมาจากด้านหลังเด็กๆแล้ว
เด็กๆดูสิ โอ้ โว้ยเด็กๆ
โอ้ย
เอาแล้ว
โอ้ย ลมแรงมากเลย
ฮ่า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  ตัวร้ายมาแล้วฮ่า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  พวกเราคือลมพายุพัดโหยหวนฮ่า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  ฉันได้เขียน ป้ายเตือนพวกเจ้าไว้แล้วไม่ใช่หรือว่าพวกเจ้าต้องเจอกับอะไรฮ่าฮ่าฮ่า พวกเจ้าไม่มีทางที่จะไปถึงบ้านของ กระต่ายน้อยบูบูได้หรอกพวกเราจัด้การ
โอ ยโอ้ย ไม่ไหวแล้วลิซ่า
โอ้ยเด็กๆเด็กๆช่วยหน่อยสิ
สนุกกันเถอะ
ฉันว่า
เด็กๆโอ้ยช่วยไล่
เอาล่ะคุณลมพายุโหยหวน คุณป้ายบอกทาง มาเต้นด้วยกันสิครับ มาเลย จึง
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock.
เอาเด็กๆตบมือหน่อยครับ
Jingle bells swing and jingle bells ring.
ตบมือเล ย
Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell.
Jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
จริงเราแบ่งหน้าที่กันครับก็คือว่าเป็นทีมละครทีมร้องเพลงทีมเต้นเนาะแต่ละคนก็ไปทำการบ้านของตัวเองไปดีไซน์บทของตัวเองไปดีไซน์ท่าเต้นของตัวเองต่างคนต่างซ้อมแล้วก็มาเจอกันซ้อมใหญ่เองนะครับรู้สึกไงครับที่ได้การทำการแสดงให้เด็กๆดูในวันนี้ฮะ
มีความสุขมากเลยค่ะ
ไม่เคยแบบว่าแต่งหน้ามาสิบปีเป็นครั้งแรกขอบคุณโรงเรียนนะคะที่ให้โอกาส
ผมอยากจะบอกว่าที่แรกผมก็มาก็อายครับวันแรกครับไม่ค่อยไม่เป็นคนเหงียบๆนี่ไม่พูดเลย
อ่าแล้วดูวันนี้นะครับเนี่ยก็ไม่เคยใส่มาสคอตมาก่อนในชีวิตนี้นะเป็นครั้งแรกที่สำคัญกว่านี้ก็คือแบบอยากตั้งใจอยากทำให้เด็กๆจริงๆให้เด็กๆมีความสุขแบบคิดว่าทุ่มเทสุดตัวเลยนะครับขอบคุณคุณครูขอบคุณโรงเรียนมากๆครับผมขอบคุณจริงครับ
มามาวันนี้ผมก็เลย
ทีมเต้นก็จะประกอบด้วย คุณพ่อคุณแม่ทุกห้องเลยเนาะก็ประทับใจมากเพราะว่ามีความอึดคือเต้นมาราธอนมากคือขาปวดอ่าขาปวดก้นกระดิกไม่ได้แล้วค่ะ
สามชั่วโมง
Uh, I think today was a great event. Um, it was really the Christmas feeling for us all. And when you see the smile on the faces of the kids, that's that's the best for us all.